เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ พบกับรายการบอกเล่าข่าวอโศกจากชุมชนบุญนิยมราชธานีอโศก ประจำสัปดาห์ที่ สาม ของเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ สัปดาห์นี้ค่ะ ที่บ้านราชนะคะ ก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นมากมายหลายเรื่องกันเลยค่ะ จนพวกเราเองนะคะ จะต้องปรับตัวปรับใจให้ทันสมัยอยู่เสมอค่ะ เรามาพบกับข่าวแรกกันเลยนะคะ เป็นข่าวจากทีมงานนักเรียนสัมมาสิกขาราชธานีอโศก ฐานสื่อบุญนิยมค่ะ
เจริญธรรมครับขณะนี้ผมก็ได้มายืนอยู่ที่หน้าโรงปุ๋ยพลังชีวิต หน้าโรงสีบุญคุณข้าวและก็แปลงผักกสิกรรมไร้สารพิษนะครับ ซึ่งมีครูและนักเรียนทำงานกันอย่างขยันขันแข็งกันเลยนะครับ ครับข่าวของพวกผมในวันนี้ก็เป็นข่าววันวาเลนไทน์ซึ่งเป็นวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมา ก็ มีชาวชุมชนนะครับได้ไปร่วมงานวันเกิดสวนสั่งฝันที่จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ เวลาตีห้า ชาวบ้านราชได้เดินทางไปที่จังหวัดอำนาจเจริญ เพื่อไปร่วมงานวันเกิดสวนสั่งฝัน ซึ่งเราก็ได้ ขนแตงโมจำนวน สาม ตัน ไปร่วมขายในราคาต่ำกว่าทุน นอกจากมีการขายแตงโม ในสวนสั่งฝันก็ได้มีการขายเตาอั้งโล่ ปุ๋ย และข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ และยังมีบริการนวดจัดกระดูกฟรี มีการสาธิตทำการทำอาหารมังสวิรัติ ในงานก็คึกคักมากครับ ชาวอำนาจเจริญต่างก็มาซื้อของกันมากมายครับ
ครับน้ำสกัดยาหน้านะครับร้อยยี่สิบ คะแนนนะครับน้ำสกัดยาหน้ากับนี่ ท่านต้องได้ของดีราคาถูกมีคุณภาพ
ในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมา ในโรงเรียนสัมมาสิกขาราชธานีอโศกได้จัดกิจกรรมอะไรขึ้นมาบ้าง เราก็ไปดูกันเลยครับ วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมา มีท่านสมณะและผู้ใหญ่ชาวชุมชน มาให้ความรู้ในเรื่องของความรัก และได้เล่าประสบการณ์ชีวิตที่เคยผ่านมาให้ฟังว่าเป็นยังไง บรรยากาศ ก็เป็นไปอย่างอบอุ่น ทุกคนต่างก็ได้รับความรู้ในเรื่องของความรักครับ
เป็นความรักของหนุ่มสาว เป็นความรักของ เอ่อแฟนละ แต่คราวนี้อยากถามว่ามุมมองของแม่แก้วเองใช่ไหมคะว่ามองยังไง ถ้าตอนที่เด็กๆก็เช่นกัน ถ้ายังเป็นแบบสมุนพระรามเนี่ย ก็ยังรักธรรมดา ยังเป็นความรักที่บริสุทธิ์นะ ไม่คิดอะไรมาก คือก็รักพ่อกับรักแม่ แล้วก็ญาติพี่น้องเท่านั้น แต่พอเริ่มแตกเนื้อสาว แฟนเช่นกันนะคะ เริ่มเรื่องเรื่องผู้ชายเช่นกัน
กว่าจะคิดออกและกว่าจะรู้เรื่องนี้เนี่ย จน จนปวชสามจนปวส แต่ไม่เคยแสดงให้ใครรู้เลยว่าเราอ่ะมีความรู้สึกอยู่สองคนไม่ไม่มีใครรู้เลยนะลูกไม่ไม่กล้าให้ใครรู้ เพราะว่ามันมันอายแค่มองกันมันก็อายแล้วใครไม่ต้องมารู้เรื่องของเรา แล้วเราก็สนุกแล้วคนจะดูไม่ออก
รักก็เหมือนกับดาบสองดาบสองดาบครับ อย่างไรก็ตาม ความรักก็เหมือนกับดาบสองคม ถ้าเราไม่รู้จักใช้มันให้ดี มันก็จะเกิดผลกระทบต่อชีวิตเราได้นะครับ ข่าวต่อไปก็เป็นข่าวของสาธารณสุขได้มาประเมินในเรื่องของหมู่บ้านจัดการสุขภาพครับ
เป็นการประเมิน หมู่บ้านจัดการสุขภาพค่ะ ก็คือมาดูว่าบ้านเราเนี่ยมีปัญหาสุขภาพในเรื่องอะไรบ้าง แล้วก็มีวิธีการแก้ปัญหาอย่างไรบ้างนะคะ และสิ่งที่ได้รับคำชื่อชื่นชมแล้วก็ประทับใจจากสาธารณสุขอำเภอก็คือว่าหมู่บ้านเราเนี่ยเป็นหมู่บ้านที่ไม่ได้มีแต่ทฤษฎีแต่มีการปฏิบัติจริงนะคะ เช่นเรามีพืชผักผลไม้ไร้สารพิษบริโภคนะคะ ปลูกจริงแล้วเราก็ได้บริโภคจริง มีถั่วนานาชนิดนะคะมีถั่วมีงาซึ่งไร้สารพิษ มีแล้วก็ได้บริโภคนะคะ ซึ่งท่านก็ชื่นชมว่าเราอะทำได้จริง แล้วก็สิ่งที่ท่านมาประเมินวันนี้ท่านจริงๆแล้วเนี่ยท่านน่ะมาเรียนรู้มากกว่าที่จะมาประเมิน เพราะว่าหมู่บ้านเราเนี่ยทำได้มากกว่ามาตรฐานในระดับหมู่บ้านที่หมู่บ้านอื่นๆทำได้นะคะ
กิจกรรมภายในวัดของพวกเรานะคะก็มีมากมายค่ะแต่ว่ากิจกรรมของพี่ๆน้องๆของพวกเราพวกเราก็ไม่เคยพลาดที่จะไปช่วยเหลือแล้วก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันค่ะเดี๋ยวเรามาพบอีกข่าวหนึ่งนะคะก็จะเป็นสองข่าวติดกันเลยค่ะข่าวแรกเป็นข่าวการประชุมชุมชนประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะแล้วก็อีกข่าวหนึ่งนะคะก็จะเป็นข่าวที่อดีตผู้ใหญ่บ้านจรูนถาวรซึ่งเป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านที่มีข้อพิพาทค่ะมาพบพ่อครูสมณะโพธิรักษ์ค่ะเมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้า ร้อยห้าสิบแปด เวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาค่ะ ก็ได้มีการจัดการประชุมชุมชนประจำเดือนกุมภาพันธ์ขึ้นที่บริเวณใต้เฮือนศูนย์ค่ะ มีพ่อครูสมณะโพธิรักษ์เป็นประธานในที่ประชุม มีท่านสมณะ ท่านสิกขมาศ นักบวชทุกฐานทุกฐานะ ชาวชุมชน รวมถึงนักเรียนและก็นิสิตจากทุกสถาบันที่บ้านราช เข้าร่วมประชุมกว่า สามร้อย คนค่ะ มีการรายงานจากฐานงานต่างๆให้ที่ประชุมรับทราบในเรื่องของการดำเนินกิจการค่ะ อย่างเช่นฐานกสิกรรมชุมชน ช่วงนี้อากาศเริ่มร้อน การให้น้ำบางส่วนก็เริ่มมีปัญหา แต่ก็พยายามแก้ปัญหาในแต่ละวัน บริเวณริมมูลช่วงนี้ก็จะลงพืชผักประมาณ สิบสาม ชนิด เพื่อเตรียมสำหรับงานตลาดอริยะ บริเวณแปลงเพาะชำ ก็มีพ่อใหญ่แต้ค่ะ กำลังเตรียมเพาะกล้า ซึ่งจะเป็นกล้ามะละกอประมาณ แปดพัน ต้น กล้าพริกแล้วก็มะเขือต่างๆ อีกประมาณ สี่พัน ต้น เพื่อจำหน่ายในงานตลาดอริยะเช่นกันค่ะ ป้าเจือตะวันธรรมค่ะ จากสกจ.สันติอโศก ก็ได้อนุเคราะห์มาช่วยจัดการขยะภายในชุมชน โดยเริ่มจากตั้งจุดทิ้งขยะตามจุดต่างๆภายในชุมชน การกำหนดวันทิ้งขยะเพื่อแยกประเภทค่ะ อย่างเช่นวันจันทร์ก็จะขอรับบริจาคกระดาษทุกชนิด วันอังคารก็จะเป็นขวดทุกชนิดแล้วก็แกลลอน วันพุธจะเป็นเครื่องใช้ในบ้าน วันพฤหัสก็จะเป็นพวกอุปกรณ์ไฟฟ้า วันศุกร์ก็จะเป็นอุปกรณ์ก่อสร้าง วันเสาร์ก็จะเป็นอุปกรณ์ทางการเกษตร เช่นจอบ เสียม หรือว่ากระบุงค่ะ วันอาทิตย์ก็จะเป็นถุงแล้วก็เชือกทุกชนิดค่ะ ท่านสมณะถักบุญก็ได้รายงานในที่ประชุมในเรื่องโครงการทานน้ำรอบหมู่บ้าน ที่อาจจะต้องตัดผ่านแปลงผัก หรือว่าใกล้บ้านภายในบริเวณชุมชนด้วย เพราะว่าจุดกำเนิดต้นลำธารอยู่ที่บริเวณองค์พระพุทโต โดยดึงน้ำจากแม่มูลเป็นต้นลำธาร ผ่านบริเวณหน้าวิทยาลัยอาชีวะ ตรงมาหน้าหมู่บ้าน เลี้ยวขวาเลียบถนนทางเข้าหมู่บ้าน แล้วก็เลี้ยวซ้ายผ่านหน้าห้านปันบุญ พอมาถึงถนนปูนที่ตัดใหม่ ก็จะเลี้ยวขวาเลียบหลังห้องปัว ตรงมาทางเรือรามจักร ผ่านตรงเข้ามาทางหนองในเขตสิกขมาศ แล้วก็ลงบุ่งใกล้ที่บริเวณสิกขมาศ ก็จะเกิดเป็นเกาะภายในหมู่บ้าน พ่อครูก็ให้ชื่อเขาว่า เกาะรัตนราชธานีอโศกค่ะ
มาต้นนี้ออกไปต้นเดียว
โอ้เธออยู่ให้ดีนะเดี๋ยวจะถูกรื้อแล้วใครอยู่ในบ้าน
เนี่ยต้นนี้ออกไปต้นเดียวนี่ต้นมะขามเทศต้นนี้ต้นเดียว
เดี๋ยวไปอยู่ในเรือ
ปืดเลยนี่ปืดมาต่อกระบุ๋งนี่มาต่อกระ
ขามเทศนี่เราไม่ได้ปลูกมันเท่าไหร่
นี่อะไรเลย
ขึ้นเอง
อ่า ขึ้นเองพวกนี้
ยังมีรายงานจากฐานงานต่างๆในชุมชน ทั้งการเงิน การบัญชี ฐานพาณิชย์ อุทยานบุญนิยม สหกรณ์บุญนิยม โรงสี โรงปุ๋ย ความเคลื่อนไหวของคดีที่นาที่พิพาทกันอยู่ รวมถึงกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นอีกมากมายในสัปดาห์หน้านี้ค่ะ พ่อครูก็ยังได้ให้โอวาทในช่วงท้ายค่ะว่าพวกเราเป็นมนุษย์แบบใหม่เป็นเรื่องยากมากที่ใครจะเข้าใจราชธานีอโศกทำอะไรกันใหญ่โตไม่มีเงินแต่ทำไปเรื่อยๆตามกำลังในเรื่องของการขยายพื้นที่เป็นเรื่องที่เกี่ยวพันไปหมดทั้งเรื่องจิตวิทยาสังคมกระแสสังคมการตั้งรับสังคมในอนาคต จะต้องเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นแบบไม่ธรรมดามันเป็นสิ่งที่ไม่เคยมีในโลกนี้ หลังจากที่ชาวกองทัพธรรมมูลนิธิได้ไปเปิดโต๊ะเจรจากับพี่น้องหมู่หกบ้านคำกลางทางรายการสถานีประชาชนออกอากาศที่สถานีโทรทัศน์ไทย พี บี เอส เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มาวันนี้ค่ะทางอดีตผู้ใหญ่บ้านจรูนก็ได้มาชี้แจงกับทางหมู่บ้านค่ะ ในวันนี้นะคะวันศุกร์ที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาค่ะอดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่หกผู้ที่ได้ถูกพูดถึงในรายการสถานีประชาชนได้มาพบแล้วก็มาชี้แจงกับชาวกองทัพธรรมมูลนิธิมีพ่อครูสมณะโพธิรักษ์ปัจฉาสมณะผู้ใหญ่บ้านและกรรมการกองทัพธรรมมูลนิธิเข้าร่วมรับฟังค่ะ
ผมเป็นคนในพื้นที่ ผมเกิดอยู่บ้านนี่ เลี้ยงขั้วอยู่แถวบุนี่ผมหูจักเบิด ที่หมองนี่ ตลอดทั้งหอดบรรลาด เป็นทีฐานะทั้งเบิด เพิ่นว่า บ่มีไผเป็นเจ้าของ เพิ่นว่าจั่งซั้นละแต่จริงๆเนี่ยมันบ่แม่น ผมก็เห็นจังซั่นเนี่ยพดโอ้เป็นจังไดเนาะบ้านราชนี่ทั้งๆที่ผมอยากซอยเหลือเต็มที่บ่บ้านราชนี่ก็บ้านของผม ผมก็สิบอกเรื่องจริงเลยอ่ะเมื่อก่อนนี่จริงๆแล้ว มันมีเจ้ามีจอมเบิดก็คนเอ้านี่ที่พ่อใหญ่กอเด้อนี่หน้าพ่อใหญ่ขอฮู้ บาดนี้คืออย่างผมสิ สิไป ถากทางสิปลูกเขาปลูกหยังผมไปทางเพิ่นบ่ว่า ทางไปโลดแม่นทางแล้วปลูกแล้วเฮาก็เศร้ามันก็เป็นที่ของคนคือเก่าเป็นจังซั่นมาแต่ไหนแต่ก่อนนี่ บ่แม่นว่ามันสิเป็น บ่มีของไผได้บ่แม่น ของพ่อนายวิชัยอันนี้ไอ้ผู้ใหญ่บ้านวิชัยนี่ก็มี ก็คล้ายให้นางตุ้มคือกัน ที่ว่าจะไหนเนาะเขามีโสนด เออยังบ่ทันมีโสนดมีแต่นอสอสามกอกับ อ่าคูดเขียวคูดดำนาแต่ก่อน มีซอข้อ นี่ตรงนี้ ตรงบ้านอ่า ร่วมจำลองนี่เป็นหนองอยู่หัน นี่ของพ่อใหญ่สวน ขันทองนี่นอสสามตัวนี้ ทัดไปหันกับของพ่อใหญ่ ทองมีพงสุทธิ ตรงที่ทางเขาใบบานข้ามกลางนั่นเขามีอ่านอสามคุณเขียวเบิดนั่นนี่ของ
มันจะมีหลักฐานไหม
พอพอพอ
เป็นนอสอมันล่ะ
ครับเป็นเป็นนอสอเบิดล่ะ
อืม
กับของไอ้ พอยังสวนมีสองสวนสวนพระระเบิดสวนบางอ่านนี่เพิ่นมีไอ้ นอสอสาม ไอ้ขุดเขียวเบิดแล้วนี่ นี่โอ้ยมีหลายอยู่บ่ใส่ว่าจะเป็นที่หนะดอกมันมีตั้งแต่ สองพันสี่ร้อยหยังหลังๆพูดผมก็จำบ่ได้ดอก อันที่พญาทองดีว่าบ่มีหยังนี่ว่าแต่ มาคิดเสร็จแล้วสรุปแล้วถ้าบ้านราชนี่คือยังทั่วๆไปคือบ้านอื่นๆเนาะ ครับพ่อใหญ่ทองดีติดคุกครับนี่ ตามหลักการผมหูอยู่ว่าบ้านราชนี่ให้อภัยเขาอยู่นั่น
ชาวบ้านราชนะคะจะมีการประชุมกันทุกครั้งค่ะก่อนที่จะลงมือปฏิบัติกิจกรรมหรือว่ากิจการใดๆค่ะดังคำสอนของพ่อครูที่บอกพวกเราเอาไว้นะคะว่าพร้อมเพรียงกันประชุมพร้อมเพรียงกันเลิกค่ะรวมถึงเรื่องมิตรดีนะคะเมื่อมีภัยมิตรดีก็จะมาคอยช่วยเหลือกันแล้วก็ระลึกถึงกันอยู่เสมอค่ะ มาพบกับสองข่าวสุดท้ายเลยนะคะข่าวแรกค่ะเป็นข่าวการมาเยือนของพระอาจารย์แล้วก็พระนิสิตจากมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตอุบลราชธานีแล้วก็อีกข่าวหนึ่งนะคะข่าวสุดท้ายจะเป็นข่าวการบรรพชาสามเณรรูปใหม่ค่ะ เมื่อวันจันทร์ที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลาประมาณ เก้านาฬิกาค่ะพระอาจารย์แล้วก็พระนิสิตจำนวน หกสิบเจ็ด รูปจากมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตอุบลราชธานีคณะพุทธศาสตร์ชั้นปีที่สามแล้วก็ชั้นปีที่สี่ของสาขาวิชาศาสนาและปรัชญาเอกศาสนาและคณะสังคมศาสตร์ก็ได้เดินทางมาศึกษาดูวิถีชีวิตการดำเนินชีวิตของชุมชนนักปฏิบัติธรรมชาวอโศกค่ะ คณะพระนิสิตก็ได้เยี่ยมชมตามจุดต่างๆทั้งบนผาแงนสถาบันขยะวิทยาด้วยหัวใจสวนกสิกรรมหน้าลานพระพุทโตโฮ่งปัว ด้วยเวลาจำกัดค่ะจึงเดินชมได้บางที่เท่านั้นเองค่ะ เวลาประมาณ สิบนาฬิกายี่สิบนาทีค่ะพ่อครูสมณะโพธิรักษ์ก็ได้เมตตามาร่วมสนทนาในหัวข้อธรรมะที่ทางคณะสนใจในเรื่องพระพุทธศาสนาสู่สัมมาอาชีพพ่อครูก็ได้แจกแจงหัวข้อธรรมะต่างๆแล้วก็ได้ตอบข้อซักถามในทุกๆเรื่องด้วยค่ะ ซึ่งก็ได้มีการถ่ายทอดสดผ่านสถานีโทรทัศน์บุญนิยมทีวีอีกด้วยค่ะ จากนั้นพระอาจารย์ดอกเตอร์บัญชาเขมวีโรและพระนิสิตก็ได้ร่วมถ่ายรูปกับพ่อครูไว้เป็นที่ระลึกค่ะ ช่วงเวลาฉันภัตตาหารเพลทีมงานต้อนรับก็ได้กราบนิมนต์พระคุณเจ้าฉันภัตตาหารเพลที่บริเวณใต้เฮือนศูนย์ศูนย์ด้วยค่ะ หลังจากฉันเสร็จเรียบร้อยค่ะคณะพระนิสิตก็ให้พรและอนุโมทนาสาธุกับการต้อนรับของชาวบ้านราชเวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาจึงเดินทางกลับค่ะ
โอ้วัตถุประสงค์คืออยากจะได้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ กับทางหมู่บ้านราชธานีอโศกโดยเฉพาะอย่างยิ่งพ่อท่าน มีพระนิสิตท่านติดตาม ผลงานของท่านมาเรื่อย นะฮะที่นี้ก็อยากจะได้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้อยากจะมาได้มาสัมผัสกับบรรยากาศจริงว่าเศรษฐกิจพอเพียงที่ได้นำเอา โครงการของนายหลวงท่านมาและทางหมู่บ้านราชธานีอโศกนี้ได้ได้ทำได้ประสบผลสำเร็จคือพระนิสิตคณะ พุทธศาสตร์ชั้นปีที่สามเอกศาสนาห้องหนึ่งห้องสอง แล้วก็มีคณะ สังคมศาสตร์เอกบริหารรัฐกิจนะชั้นปีที่สี่ท่านอยากจะมา พบบรรยากาศจริง นะตั้งใจมานานแล้วว่าจะมาแต่ว่ามาไม่ถึง นะฮะก็เลยได้มาเนี่ยโอ้รู้สึกว่าบรรยากาศมันอบอุ่นแล้วก็มันแปลกหูแปลกตาดีคือดูมิตรภาพรู้สึกว่าเรา เป็นกันเองประมาณนี้คือการต้อนรับการทักทายอะไรมันเป็นบรรยากาศธรรมชาตินะฮะเออมันไม่ต้องไป ต้องระวังเนื้อระวังตัวอะไรสังคมอะไรมันเป็นแบบเรียบง่ายฮะ อูได้มากเลยท่านได้มา มาพบเห็นด้วยด้วยตาท่านเองเนี่ยท่านเป็นพระนิสิตเป็นพระนักศึกษาเนี่ยท่านจะได้เก็ตไอเดียนะฮะท่านจะได้ไป ไปต่อขยายความออกไปเพราะว่าบางส่วนนี่ท่านเป็นพระสังฆาธิการเป็นระดับนะเจ้าคณะตำบลนะฮะเป็นพระเจ้าอาวาสนะบางส่วนบางส่วนก็เป็นพระนิสิตท่านเป็นครูพระสอนศีลธรรมด้วยกับเยาวชนนะฮะมันเป็นโครงการของมหาวิทยาลัยเรา นะฮะที่ท่านมานี่ไม่ใช่เป็นนิสิตเฉยๆนะท่านเป็นผู้บริหารด้วยท่านจะได้นำความคิดดีๆนี้เอาไปสานต่อนะขยายออกไปอีกนะฮะส่วนที่ท่านได้
วันอังคารที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา เจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีก็ได้มีพิธีบวชสามเณรอุดมอาสาสนะ ซึ่งเปลี่ยนฐานะจากนาคถือศีลแปดมาเป็นสามเณรถือศีลสิบ ณ แพโบสถ์ เริ่มพิธีเวลา แปดนาฬิกายี่สิบเก้านาทีค่ะ คุณแม่ของคุณนาคอุดมมาเป็นโยมอุปถาก มอบบาตรและจีวรให้แก่นาคค่ะ คุณนาคได้กล่าวก่อนที่จะกราบคุณแม่ก่อนบรรพชาค่ะว่า
ทิ้งบ้านทิ้งช่อง ทิ้งครอบครัว ที่เคยว่าอบอุ่นตามชาวโลกโลกเขาก็ เพื่อมุ่งมั่น ที่จะ เดิน บนเส้นทางสายนี้นะครับ ถึงรู้ว่ามันไม่ง่ายเลยนะครับ แต่ก็ <coughs> มีความเพียรพยายาม <coughs> สู้มาตลอดนะครับ คิดว่า ชีวิตที่เหลือนี้ <coughs> จะมอบให้ทาง พุทธศาสนา คิดว่าตลอดชีวิตนะครับ ก็ตั้งใจอย่างนั้นนะ
มีแมวมีพันธุ์นี่ล่ะ กินยาคูยาซาอยู่วัด
จากนั้นท่านอุปัชฌาย์เดินดินติขวีโรก็ได้กล่าวให้โอวาทให้เข้าใจถึงชีวิตที่พัฒนามาสู่อุดมเพศที่จะทำให้จิตวิญญาณสูงขึ้น สามเณรแปลว่าเหล่ากอของสมณะที่จะมาสืบเชื้อสายของสมณะ ความเป็นสมณะต้องมีสมณสัญญาที่กำหนดไว้ในใจสามข้อ จากนั้นสามเณร กล่าวคำขอศีลสิบจากอุปัชฌาย์ และรับศีลสิบจากอุปัชฌาย์เดินดินติขวีโร พร้อมทั้งรับบาตรและจีวรจากอุปัชฌาย์จบพิธีที่เวลาประมาณ เก้านาฬิกาค่ะ แม้เพียงไม่กี่วันนะคะ บ้านราชจะมีเรื่องราวเปลี่ยนแปลงไปมากมาย แต่ว่าสิ่งที่ยังทรงและก็คงไว้อยู่ ก็คือเรื่องธรรมะค่ะ ธรรมะที่เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้า ที่พ่อครูนำมาถ่ายทอด อย่างถึงจิตใจของพวกเรา แม้ทุกสรรพสิ่งจะเปลี่ยนไปนะคะ แต่ว่าจิตใจของพวกเราก็ยังดำรงที่จะปฏิบัติธรรม เพื่อลดละกิเลสมุ่งสู่นิพพานค่ะ พบกับรายการบอกเล่าข่าวอโศกจากชุมชนบุญนิยมราชธานีอโศกได้ใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ